เจริญพรญาติโยมทุกๆท่านนะวันนี้ก็เป็นวันพระอุโบสถ พระอุโบสถก็มีคณะจาก ประเทศสิงคโปร์ประเทศมาเลเซียมา ถือศีลปฏิบัติ ที่วัดเป็นเวลาเก้าวัน เขาก็ตั้งใจ ข้ามน้ำข้ามทะเลมา ภาวนา ทุกคนก็จะปฏิบัติไม่พูด ตลอดเก้าวันนี้ไม่จำเป็นก็ไม่พูดนอกจากมี คำถามในธรรมะ งั้นพวกเราที่มา ทำบุญกันในวันนี้ ก็ขอให้ตั้งใจ สำรวมกาย วาจาของเราให้ดีพูดน้อยๆยิ่งเมื่อเราไปรับอาหาร เรารับประทานอาหารก็ตามก็อย่าพูดกัน เพราะจะส่งเสียงรบกวนกับผู้ปฏิบัติ เราก็จะได้ ปฏิบัติไปด้วยเหมือนกัน พอเรามาสำนักปฏิบัติแล้ว เราก็ตั้งใจว่าถึงแม้ว่าเราจะ เป็นฆราวาสแต่เราก็จะฝึกปฏิบัติ เหมือนผู้ที่ปฏิบัติมีศีลแปด หรือเหมือนพระที่ท่านฉันอาหารท่านก็จะไม่พูด เราเห็นได้ว่าการรับประทานอาหารบางทีพูดพูดไปด้วย อาหารติดไปในหลอดลมเสียชีวิตก็มี มัวแต่เพลินไปในการพูดก็ ทางเดินอาหารนั้น มันมีที่ปิดเปิด กับหลอดลม อาหารบางอย่างมันเหนียวแล้วเข้าไปอยู่ในหลอดลมก็เสียชีวิตไป เพราะระบบ การปิดเปิดในหลอดลมมันก็ช้าไปละ เพราะถ้าเราสำรวมดีๆเราไม่พูดกัน ในระหว่างรับประทานอาหารแล้วก็เราก็ปฏิบัติได้เต็มที่ เพราะว่าบุญนั้น ไม่ได้อยู่เพียงเรามาถวายภัตตาหารนี้เท่านั้น บุญที่ยิ่งขึ้นไปก็คือบุญการปฏิบัติบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการที่เรามีสติ ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็ฝึกสติยาก นะอยู่ในครอบครัวก็ต้องเป็นธรรมดาก็ต้องพูดจากัน แต่เมื่อเรามาที่วัดเราลองฝึกดูเราจะเงียบ รับประทานอาหารก็เงียบกัน ก็ไม่ใช่จะเริ่มฝึก โดยเฉพาะวันนี้ทุกๆครั้งที่เรามาเนี่ย นะ เงียบ มานักปฏิบัติ ที่มารวมกันแม้จะมากๆนั่งฟังธรรมะอย่างนี้ก็เงียบก็เป็นอัศจรรย์ ถ้าไม่คิดถึงสมัยพุทธกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ พระสงฆ์แวดล้อมไปถึงห้าร้อยองค์พันองค์และหลายพันองค์ก็ตาม พระเจ้าอชาตศัตรู โดยการนำของหมอชีวกเข้าไป กราบพระศาสดา ไม่ได้ยินเสียงกระแอมกระไอ นะทุกองค์นั้นนั่งเงียบหมด สำรวมระวังมาก ถ้าพระศาสดาไม่ได้เอ่ยพระโอษฐ์แล้วไม่มีใครกล้าพูดอ่ะ นี่ งั้นพวกเราก็ลองฝึกดู เมื่อเรามาวัดอย่างนี้ เราจะระวัง วาจาของเราให้มากที่สุดไม่พูด เนี่ยพูดกับเบาๆมากพูดกับคนนี้อีกคนหนึ่งก็ไม่ได้ยินอ่ะ เพราะว่าทุกคนต่างก็จะฝึกจิต นะให้สงบ เมื่อเรามาอยู่ในสถานที่สงบแล้วเราก็ฝึกดู โดยอย่างเรานั่งอย่างนี้เราฟังธรรมะเราก็จะกำหนดสติ รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกไปด้วย ถ้ามันคิดมากไปหยุดก็เอาลิ้นกดเพดานไว้ เมื่อเราฝึกอย่างนี้ไปบ่อยๆเนี่ย จิตมันก็สงบไปทีละน้อยเองอะ นี่การเข้าวัด เข้าวัดทางใจ รู้เห็นที่ใจ เพราะใจเป็นของประเสริฐเราก็มาเจรไนจิตใจ ดวงนี้ เมื่อเราหมั่นฝึกฝนอบรมอย่างนี้ จิตสงบแล้วจิตจะมีเมตตากรุณาเกิดขึ้นเอง การช่วยเหลือซึ่งกันและกันการช่วยเหลือในงานวัดก็จะปรากฏขึ้นเองเต็มใจ ที่เสียสละ ความเสียสละในเบื้องต้นนี่มันจะเป็นการ ทำลายตัวเรา หรือว่าทำลายสิ่งที่เรายึดถืออยู่ ก็คือกายนี้ เมื่อเราเอากายนี้วาจาเนี่ยมาสร้างความดี มาสมาทานก็เรียกว่าศีล เป็นรั้วรอบขอบชิด ตอนที่เราได้สมาทานศีลนี่มันต้องอดทนนะ เพราะบางทีมันก็มีอะไรที่เขามาทดสอบ ในเมื่อเราสมาทานศีล เราก็จะไม่ว่าใคร ไม่พูดจาหยาบคาย พูดจาว่าอ่อนหวาน แต่ว่าจะมีอะไรเข้ามาทดสอบเราได้เหมือนกัน เราก็ต้องอดทน แต่บางคนสมาทานศีลนี่ก็มีเหมือนกัน สมาทานศีลห้าไม่ดื่มสุรา แต่วันหนึ่งจำเป็นจะต้องไปดื่มสุรา กับที่ทำงานเขา แต่ปกติเขาเป็นคนรักษาศีลห้าเป็นปกติ เขาก็ต้องไปกล่าวลาขออนุญาต พระพุทธเจ้าว่า วันนี้รักษาไม่ได้แล้วนะ ข้าพระพุทธเจ้าก็ต้องขอลาศีลก่อน อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ผู้มีจิตใจเข้มแข็งขึ้นก็อาจจะทำได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไร แต่ว่าตั้งมั่นยึดมั่น ในการสร้างความดีเอาไว้ก่อน คือศีลบารมี พระพุทธเจ้าของเราเสวยชาติเป็น พญานาค โพธิสัตตพญานาคก็มีบารมีรักษาศีลอย่างยอดเยี่ยม เอาวันนี้เราสมาทานศีลละ แล้วก็สมาทานพูดน้อยด้วย ออกจากศาลาไปนี่ไม่พูดเลย ไม่จำเป็นไม่พูดนะ รับประทานอาหารตักอาหารอย่างเงียบ หนึ่งก็ได้ผลประโยชน์กับตัวเราเองด้วยว่าเราปฏิบัติ ส่งประโยชน์ให้กับคนอื่นก็ได้ด้วย คือไม่รบกวนในการปฏิบัติของคนอื่นเขา นี่ต่างคนต่างก็ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นเมตตา อยู่ในใจ ของพวกเรา ซึ่งพวกเราก็เป็น จะพูดถึงว่า เป็นลูกศิษย์ของวัดโดยตรง ทางสิงคโปร์มาเลมาก็เป็นลูกศิษย์วัดเหมือนกัน ก็มาจากต่างประเทศ ก็ตั้งใจมาปฏิบัติ หาโอกาสหาเวลา พวกเราก็เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่น ก็ต้องฝึกไปด้วย นะ ฝึกไปด้วย เราไม่ให้ เสียทีว่าเราก็เป็นลูกศิษย์พระกรรมฐานเหมือนกันนะ เราต้องทำได้ ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ สักวันหนึ่งช่วงระยะเวลารับประทานอาหารตักอาหารนี่ไม่นานนะ เราจะสมาทานไม่พูด และเราก็จะรู้จักความพอดี การรู้จักความพอดีของรับประทานอาหารนี่ ถ้ารู้จักความพอดีของท้องของเราที่จะรับ รู้จักพิจารณาอาหารที่ไม่แถลงกับโลกของเรา แล้วก็ทานไม่มากไม่น้อยเกินไป อันนี้ก็คงไม่ ยุ่งยากมากทีเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าความโลภมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆนี่ ในศาสนาอื่นเขาก็สอนเหมือนกันนะ สอนรู้จัก ไปรวมกันแล้วรับประทานอาหารแล้วทุกคนก็พอดีพอดีช่วยเหลือกัน ในการล้างในการเก็บภาชนะ ทุกคนมีแต่ความเสียสละ อย่างนี้มันก็เกิด ความสุขเกิดความสงบใน สังคมนั้นๆ ในศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลามคำสอนต่างๆในพื้นฐานอย่างนี้เขาสอนได้ดีมากแล้วเขาก็ตั้งใจ ปฏิบัติกัน ที่ศาสนาพุทธของเรานี่ ส่วนมากก็อาจจะไม่ได้พูดกัน แต่ก็อยู่กับหลวงพ่อชาหลวงพ่อชาก็จะสอนบอกให้รู้จัก ในการเสียสละในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อจิตใจเรามีความเสียสละมีปัญญารู้จักพิจารณา ในการรับประทานอาหาร ถ้าก็บอกว่าคนนี้ก็รู้จักการปฏิบัติ เพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน เมื่อก่อนเราอาตมาฟังเอ๊ะมันเรื่องอาหารอย่างเดียวเนี่ย หลวงพ่อบอกถ้ารู้เรื่อง การฉันอาหารก็รู้เรื่องการปฏิบัติทั้งหมด เพราะเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าเราลองมาดู ถ้าเรารู้จักประมาณ เราก็รู้จักประมาณในการจ่ายทรัพย์ใช้ทรัพย์ รู้จักประมาณทุกอย่างเลย ให้เกิดความพอดี ก็เป็นทางสายกลาง นี่ก็เป็นการปฏิบัติ เราระมัดระวังไม่เกิดความโลภในเรื่องของอาหารเราก็ระมัดระวังจิตของเราไม่ให้โลภในเรื่องอื่นที่จะเกิดโลภะ และใจของเรามีความเสียสละมันก็จะละซึ่งโทสะ ขัดข้องในจิตใจไปได้ เพราะเราอยู่รวมกันในสังคม การจราจรติดขัด มีแต่แข่งแย่งชิงดี ถ้าคนหนึ่งมีความเสียสละซะบ้าง และหลายคนก็จะมีความสุข เกิดขึ้น แต่คนในโลกนี้ก็ต้องระวังอีกคนหนึ่งเสียสละอีกคนหนึ่งเห็นแก่ตัว แต่ถ้าเราจะทำบารมีเราก็จะไปคิดอะไร เมื่อเราทำความดีเราก็เป็นผู้ที่ได้ ความดีนั้น คนที่เห็นแก่ตัวเขาก็ได้ความเห็นแก่ตัวไป ติดตามเขาอีกยังเป็นกรรมที่ติดตามไป หลายภพหลายชาติเวียนว่ายตายเกิด แต่เมื่อได้ความทุกข์ของเขาไปแล้ว แต่แล้วพวกนี้ก็จะต้องไปอยู่ในโลกของคนที่เห็นแก่ตัวเกิดมาในสมัยคนเห็นแก่ตัวมากๆก็ยิ่งจะทุกข์มาก ต่างคนต่างแข่งแย่ง แล้วเมื่อจิตเห็นแก่ตัวมากๆมันไปเกิดเป็นอะไรนะมันก็จะเกิดต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ไป มันต้องแย่งกัน เหมือนกับว่ามันไม่มีแล้วมันมีสิ่งเดียวแล้วไม่ได้สิ่งนี้มันจะ ชีวิตมันจะหมดไปเนี่ย เหมือนดูตัวอย่างในสุนัขอย่างนี้ ถ้าอยู่สองตัวเราเอาอาหารเข้าไปรับรองแล้วไม่มีการรอไม่มีการแบ่งกันละ ต่างคนต่างช่วงชิงกันก่อน ใครไวกว่าก็ได้ ใครเร็วใครแข็งแรงกว่าก็ได้ไป ไม่ได้คำนึงว่าฉันจะเสียสละให้คนโน้น ซะก่อนเธอทานก่อนไม่มี นี่เพราะว่าความเห็นแก่ตัวมากๆสมัยเป็นมนุษย์นั่นแหละมันก็ติดตามไป จิตมันตกต่ำไปก็เกิดเป็นสัตว์ เดรัจฉานไป คราวนี้มนุษย์นี่มีสติ ยับยั้งชั่งใจได้ เนี่ยการปฏิบัติแล้วก็มาพิจารณาอย่างนี้ เข้ามาว่ามนุษย์นี่มีความเสียสละมีเมตตากรุณานะ ต่อกันยิ่งคนที่เข้ามาวัดนี้นับว่า คัดกรองมามากมายแล้ว จำนวนมากที่ไม่ได้เข้ามาฝึกหัดปฏิบัติ จำนวนน้อยที่เข้ามาพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าคน วัวตัวหนึ่งมีเขาแค่คู่เดียวมีขนจำนวนมาก พระพุทธเจ้าไม่สามารถจะเอาไปได้หมดละ เอาไปได้แค่ เขาของวัวเท่านั้นเอง เพราะพวกเราลองมาฝึกดูว่ามากับวันนี้กับไปหลายร้อยคนเนี่ยฝึกให้เงียบฝึกให้มีสติฝึกให้ไม่พูด เงียบ เป็นภาพที่ จะรู้สึกประทับในอยู่ในใจของเราทีเดียว เมื่อนักปฏิบัติออกเป็นอย่างนี้เราก็ทำได้เหมือนกัน เราก็เป็นพระ เป็นพระก็คือเป็นผู้ประเสริฐได้เหมือนกัน พระผู้ประเสริฐไม่ใช่ห่มผ้าจีวร ต้องมีข้อวัดปฏิบัติ ถ้าพระท่านไม่ปฏิบัติ เมื่อธรรมฉันอาหารของญาติโยมมีแต่ความเพลิดเพลินยินดี อันนั้นก็อันตรายมาก ต้องไปใช้หนี้อีกจำนวนมากทีเดียว แต่ถ้าเราเป็นโยมเราปฏิบัติ ก็เหมือนพระเป็นผู้ละเข้าใจในธรรมะ ก็ศึกษาในธรรม พิจารณาในธรรม ดูซิอาหารที่เข้าไปในปากของเรามันมีรสอร่อย มันผ่านลิ้นเข้าไปแล้วมันก็ไปรวมอยู่ในกระเพาะของเรามันก็รวมกันหมดทุกอย่าง ถ้าออกมาจากกระเพาะอีกครั้งหนึ่งก็คงจะไม่ไหว เนี่ยมันไปรวมกันหมดเราพิจารณา อาหารที่อร่อยนั้นมันก็อร่อยแค่ตรงนี้เองแค่ลิ้นนี้เองก็พิจารณาไปด้วย ถ้าจิตของเรามันสงบแล้วเราไม่ได้พูดตรงนี้คือการปฏิบัติถ้าเราทำ อยู่เสมอๆนี่นะมันก็ได้ประโยชน์มาก การมีสติการรู้อย่างเช่นเรากราบพระแล้วเราเดินไป ดูที่ว่าเรา ใช้เวลากี่ก้าวที่ไปถึงตักอาหาร ขณะที่เรารอการตักอาหารอยู่เราก็พุทโธธัมโมสังโฆไปด้วย ไม่ได้จิตใจจะจดจ่ออยู่กับการที่จะรับประทานอาหารนั้น เรารับประทานอาหารทางใจก่อนให้อิ่ม พุทโธธัมโมสังโฆนี่อิ่ม เรียกว่าเราต้องรับรสของพระธรรมชนะซึ่งรสอาหารทั้งหลาย ซึ่งรับมาแล้วมันก็หายไป รสอะไรอร่อยๆเราก็ทานมามากแล้วก็ไม่เคยอยู่ไม่เคยรู้สึกที่มันอยู่ตลอดไป ถ้าเราชอบอะไรก็ต้องสัมผัสอยู่บ่อยๆ ก็เกิดตัณหาขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้นะก็ จะเบาลง เราก็ฉันพอดีทานพอดี รู้จักเราภาวนาเป็นหลัก ที่สำคัญ บางทีว่าถ้าอาหารมากๆที่ถูกใจเราจิตของเราลองดูที่ว่าพุทโธอยู่ไหมมันจะคิดไปสารพัดอย่างเลย แต่ถ้าอะไรที่มันน้อยๆลงมานะมันสำรวมได้ดีจิตของเรามันก็สงบขึ้น นี่เราลองฝึกกัน ลองฝึกหัดปฏิบัติกันอย่างนี้นะทุกๆคน วันนี้เราก็เป็นเจ้าบ้านละ นะตั้งแต่นี้ไปอีก แปดวันมีนักปฏิบัติเขาอยู่ทั้งสี่สิบห้าคนอย่างนี้ เราพยายามสำรวมระวังให้เงียบ เสร็จแล้วช่วยกันเก็บช่วยกันล้างภาชนะ ทุกๆคนช่วยกันทำเนี่ยจะอนุธรรมะ จะได้บุญมากทีเดียวถ้าเกิดเราไม่ได้ติดขัดภาระอะไรรีบร้อน นะให้ช่วยกันอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดี เมื่อ วัดอื่นเขาไม่เห็นก็ตามเขาก็จะเห็นตัวอย่างอย่างนี้ ว่า มีระบบมีระเบียบมีความเงียบจริงๆบางทีญาติโยมก็มาพูดให้ฟัง ตามวัดมหายาน เขาทานอาหารอย่างเงียบ นะ มามาทำบุญแบบเราเนี่ยแต่เวลาทานอาหารแล้วก็ทานเงียบ ไม่มีการพูดกันเลย อาหารก็รับพอดีพอดีเงียบเก็บกวาดเรียบร้อย นี่เป็นแบบผู้ที่ฝึกดีแล้วเนี่ย เป็นอย่างนั้น เราก็ลองมาฝึกกันดู ปกติทั่วไปเราไปวัดก็สบายสบาย แต่ถ้าเป็นวัดป่าเราก็จะมาฝึกให้มีระบบระเบียบเกิดขึ้นกับเราเอาไว้ เราเองก็เกิดประโยชน์กับเราด้วยคนอื่นก็มาเห็นเขาก็เกิดประโยชน์ เห็นไหมอย่างภาชนะใส่อาหารเป็น กระทงกระดาษ ก็ประหยัดทั้งน้ำประหยัดทั้งเวลาได้มากมาย มีหลายๆสำนักเขามาเห็นเขาก็ชอบใจมากเลยเอานำไปอีก ไปปฏิบัติอีกว่านี่มันดีมาก อืม ทำให้ไม่เสียเวลาด้วยลด ลด ความร้อนของโลกไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการ อันนี้ให้เราพยายามนะวันนี้ก็ให้ตั้งใจ การฝึกอย่างนี้นะก็เรียกว่าฝึกสติมันอยู่ในการปฏิบัติในสติปัฏฐานสี่อยู่แล้ว ขอให้ทำให้ตั้งมั่นเถอะในที่สุดเราก็จะจิตจะนิ่งจะรู้ว่ากายสักแต่ว่ากายเป็นวิปัสสนาได้ เราจะเข้าหลักได้แม้จะไม่ได้พูดถึงว่าหลักปฏิบัติอย่างนี้มันจะได้มรรคผลไหมมันจะเป็นไปเองแล้ว ให้ตั้งใจทุกท่านนะเจริญพร